สวัสดีค่ะคุณครูนุ้ยนะคะ น้องนิวเองค่ะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวคิดอะไรก็สมหวังนะคะประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็รักคุณครูเหมือนเดิมค่ะ รักมากๆ แล้วก็คิดถึงมากๆ นั่นแหละ ไว้เราไปเจอกันโอเคไหมโอเคไหม <laughs> ค่ะ รักคุณครูมากๆ ไงก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่บ้านโดนน้ำท่วมหรือเปล่า ก็ถ้าโดนเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆจะไปช่วยเก็บบ้าน คิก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 โอเค คุณครูเหมือนนักร้องอินเตอร์เลยสักคนแต่หนูนึกชื่อไม่ออก ที่เขาดังๆ ดังๆมากๆเลย นั่นแหละค่ะ Happy Birthday ค่ะคุณครู มีเพลงมาขณะนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดพิธีการ Happy Birthday คุณครูนุ้ยวิริยาภาค่ะ ขอเค้กหน่อย ขอเค้กหน่อย แล้ว <laughs> เอาเค้กไว้ตรงนี้ โอเค เรามาร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ หนู โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะคุณครูบ๊ายบาย อย่าลืมเป่าเค้กนะคะ เดี๋ยวหนูเป่าให้ หนึ่ง สอง สาม หายไปเลย <laughs> บ๊ายบาย รักคุณครูนะคะ คิดถึงมากๆ มัวมัวบ๊ายบาย